ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์ มาแล้ว พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรดีๆคือเก่าพี่น้อง สมุนไพรที่ผมซื้อมาปลูกไว้ปีกายเนี่ย สมุนไพรตัวนี้เหมาะ สำหรับท่านผู้หญิงเด้อพี่น้องนะ สำหรับสตรีทั้งหลายมาเข้ามาเบิ่งพี่น้องว่าสมุนไพรตัวนี้มันเหมาะสำหรับผู้หญิงได้แนวใด มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง สมุนไพรตัวนี้สำหรับคนวัยทองพี่น้อง สำหรับผู้หญิงวัยทองวัยวุบวับวาบอะไรพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันว่าผมซื้อมาปลูกไว้มัน สิใหญ่เท่าใดพี่น้อง นี่คือ นี่พี่น้องนี่โทษนะพี่น้องนะ นี่คือ ต้นของเพิ่นพี่น้อง ครับผมนี่คือต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อที่ผมซื้อมาปลูกไว้ คล้ายๆต้นผักซีเด้อพี่น้องเด้อใบของเพิ่นเด้อ ตัวนี้เพิ่นตายพี่น้องนี่ ตายแล้วตัวนี้ เพิ่นพร้อมที่จะเกิดใหม่พี่น้องตาย เดี๋ยวผมจะขุดสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่ามันสิใหญ่ขึ้นเฮาใด ว่าแล้วก็มันมีประโยชน์หยังจังซื้อมาปลูกไว้ เพื่อสำหรับ บำรุงร่างกายของสตรีเด้ออย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแล้วก็มาพี่น้องมาขุดเบิ่งว่าฮากเพิ่นสิใหญ่เฮาใดพี่น้องเด้อ พี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้อยู่ในป่องนี่พี่น้อง เกิดอยู่ในกล่องนี้เลย <laughs> ลอดเข้าหูอันนี้พี่น้องนี่ ยังบ่ใหญ่ปานไหนเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยวผมตี โอ้ มันมีสองหัวพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ได้แล้วพี่น้องนี่ มีสองเงาเดี๋ยวผมสิขยายออกพี่น้อง ขยายไปปลูกสองเงาพี่น้องเลย มีประโยชน์หยังตาเสน่ห์ ราก30เหมาะสำหรับ สตรีวัยทองเด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วซอยฟื้นฟูกำลัง ให้กลับคืนมา หลังจากท่านเป็นวัยทองวุบวับวาบกินแล้วร่างกายท่านสิดีขึ้น กำลังกลับคืนมา พร้อมเสริมสร้าง ฮอร์โมนทางเพศ พร้อมเสริมสร้างอารมณ์ทางเพศได้อย่างดีพี่น้อง เพิ่นยังสามารถซอยไปบำรุงตับอ่อนได้อย่างดีเด้อพี่น้องนะราก30นี่ ไปบำรุงตับอ่อนได้อย่างดี มันมีประโยชน์ แนวใดกันแนวนี้แหละพี่น้องแต่สำหรับของสาวๆที่ ยังอายุบ่หลายเลยพี่น้องเด้อ ให้กินก็ให้กินน้อยๆพี่น้องเดือนหนึงให้กินประมาณ3ครั้งพี่น้องเอ้ยเดือนหนึงของสตรี ที่ยังเป็นสาวไว้ง่ายไปยังอายุน้อย18 19ปี20ปีหรือ30ปีที่ยังบ่ทันลูกได้ผัว แต่สำหรับคนได้ลูกได้ผัวแล้วก็กินให้กินเช้าแลงก็ได้พี่น้อง สำหรับ สตรีที่ยังบ่ทันมีแฟนบ่ทันมีผัวก็ให้กิน3เทื่อต่อเดือนหรือถ้ากินแล้วขับประจำเดือนออกแล้วก็ให้หยุดกินซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรตัวนี้กินแล้วมันจะไปซ่อย ตับอ่อนได้ดี กินแล้วก็ ให้ท่าน กินไปบ่อยๆร่างกายเฮาก็สิกลับคืนมาพี่น้อง เพราะยังสามารถซ้อยขับประจำเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ซ้อยขับประจำเดือนของสตรีได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย หลังจากกินแล้วครับประจำเดือนแล้วก็ให้ท่านหยุดกินจากระยะหนึงเด้อพี่น้องเด้อแล้วยังกินใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ซ้อยขับประจำเดือนได้อย่างดีถ้ากินแล้ว ฝ้าขึ้นพี่น้องถ้ากินแล้วฝ้าขึ้น ก็ให้ท่านหยุดกินเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านชายเดี๋ยวกินได้บ่ได้ครับผมสามารถกินได้ ส่วนรากของเพิ่นนี่ก็เอาไปกินกับน้ำพริก ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยรากของเพิ่นกินกับน้ำพริกก็แซ่บคือกัน สำหรับราก30นี่ ถ้าสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ มีทั้งคุณและโทษเนาะพี่น้องเนาะสมุนไพรเนาะ กินแล้วก็ถ้าเกิดฝ้าเกิดหยังก็ให้หยุดกิน ก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ไปถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณว่ากินแล้วในใดใช้ในใด บางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ อันราก30บัดนี้มันสิไปเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีฮอร์โมนเพศหญิงหลายอยู่ในนี้ จะไปซ้อยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้อย่างดีพี่น้องเอากินแล้วก็ให้ขอให้ท่านสร้างซา ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย